สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเราสามารถทำเงินผ่านมือถือได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับก็สามารถทำเงิน TrueMoney Wallet ได้เลยไม่มีค่าสมัครไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรีครั้งละหนึ่งร้อยแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาท โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำผ่านมือถือ Android หรือว่า iOS ได้เลยใครสนใจที่อยากจะทำเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android แล้วก็ iOS เลยการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้าไปในส่วนของการดาวน์โหลดของมือถือของเพื่อนๆได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วยนั่นเองแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Kokobot นะครับผมพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยเนาะถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนกันสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้สมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรสามารถดูได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือทั้งหมดสามเมนูตรงนี้เลยนะครับก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับเป็นเมนูแรกในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยเนาะว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนช่องทางไหนอย่างไรนะครับกดคำว่าแบ่งปันขึ้นมาพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยอ่าเป็นในส่วนของ Messenger กลุ่ม Facebook ฟีดข่าวนะครับ Twitter ส่วนตัวหรือว่าโพสต์นะครับอ่า ไลน์นะครับก็แชร์ไปได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดเลยเนาะในการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนเลยนะถือว่าเยอะมากแต่ว่าเขาจะไม่ให้เรา หมื่น ทันทีนะครับเขามีกฎสองข้อตรงนี้เลยนะครับก็อาจจะได้รับทันทีก็คือแบ่งจ่ายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับทันทีอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนรางวัลที่เราได้รับนะครับก็กดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนรับมาก่อนนะครับมันก็จะรวมให้เราอยู่ที่ด้านบนขวามือเลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับยังเหลืออีกนะครับห้ สิบสาม ล้านที่ผมทำมานะครับในการแนะนำเพื่อนตรงนี้ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ว่าทำครั้งเดียวได้นะต่อไปเมนูที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลนะครับในการถอนเงินนะครับก็คือมี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆในการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับใส่อีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินรางวัลเข้าอีเมลก่อนและเราค่อยเข้าไปเติมเงินในส่วนของอีเมลในการเติมเงินนะครับกรอกเบอร์ Wallet แล้วก็รับเงินได้เลยนะครับในส่วนของอีเมลนะครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับในการถอนเงินนะครับประวัติการซื้อขายตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนไปก็น่าจะหลักหมื่นแล้วนะก็ถอนทีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตั้งแต่ทำมานะครับตั้งแต่แอปเปิดแรกๆเลยนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับวิธีการทำเงินเนี่ยทำอย่างไรนะครับในการทำเงินของแอปนี้นะครับผมก็คือการตอบคำถามนะครับในการตอบคำถามนะครับผมตรงหน้าหลักตัวนี้ที่เป็นตัวเลขเนี่ยก็คือการเก็บคะแนนสองคะแนนโบนัสนะครับผมรับมาก่อนนะครับรอเวลาอีกสิบห้าชั่วโมงถึงจะทำการรับต่อได้ยี่สิบห้าคะแนนสำหรับโครงการสัตว์นะครับเราก็กดเข้ามาจากนั้นเนี่ยโปรดอัปโหลดรูปภาพสัตว์ของคุณนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสัตว์เราก็ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดลงไปแล้วเราจะได้รับยี่สิบห้าคะแนน หนึ่งพัน นะครับจะเป็นการตอบแบบสอบถามนะครับหรือว่าแบบสำรวจนั่นเองเราสามารถกดเข้าไปทำแบบสำรวจแบบสอบถามตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปทำกันได้เลยนะแล้วก็ยี่สิบห้าคะแนนเป็นโครงการขนส่งนะครับก็ให้เราเขียนตรงนี้ว่าคืออะไรนะอันนี้ผมเขียนเป็นรถยนต์แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นรูปรถยนต์นะครับแล้วก็กดส่งไปนะครับจะได้รับยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้เลยนะครับโครงการขนส่งเหมือนกันนะครับให้เราเลือกรูปภาพนะครับผมเลือกเป็นรถบัสนะครับอ่ะกดส่งไปนะยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้เลยนะครับโครงการสัตว์อีกหนึ่งอันนะครับตัวนี้ให้เราเขียนชื่อลงไปเนาะอันนี้เป็นแมวน้ำนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับผมเขียนเป็นแมวน้ำนะครับก็กดส่งไปนะครับรับยี่สิบห้าคะแนนนะครับง่ายๆเลยโครงการสัตว์อีกอันนึงนะครับอันนี้เขาให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกแล้วเราก็กดส่งนะครับยี่สิบห้าคะแนนโครงการผลไม้นะครับนี้ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรมะม่วงนะครับเราก็เขียนไปนะเสร็จเรียบร้อยกดส่งนะครับจะได้รับยี่สิบห้าคะแนนส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับทุกคนสามารถกดเข้าไปทำกันได้เลยนะครับการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับทำงานไม่ยากนะครับในส่วนของแอปนี้ใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูนะครับส่วนใครที่อยากจะแบ่งปันรหัสโค้ดก็คอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android แล้วก็ iOS เลยการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้าไปในส่วนของการดาวน์โหลดของมือถือของเพื่อนๆได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วยนั่นเองแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Kokobot นะครับผมพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยเนาะถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนกันสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้สมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรสามารถดูได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับผมจะขึ้น ไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือทั้งหมดสามเมนูตรงนี้เลยนะครับก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับเป็นเมนูแรกในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยเนาะว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนช่องทางไหนอย่างไรนะครับกดคำว่าแบ่งปันขึ้นมาพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยอ่าเป็นในส่วนของ Messenger กลุ่ม Facebook ฟีดข่าวนะครับ Twitter ส่วนตัวหรือว่าโพสต์นะครับอ่า ไลน์ นะครับก็แชร์ไปได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดเลยเนาะในการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนเลยนะถือว่าเยอะมากแต่ว่าเขาจะไม่ให้เรา หมื่น ทันทีนะครับเขามีกฎสองข้อตรงนี้เลยนะครับก็อาจจะได้รับทันทีก็คือแบ่งจ่ายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับทันทีอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนรางวัลที่เราได้รับนะครับก็กดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนรับมาก่อนนะครับมันก็จะรวมให้เราอยู่ที่ด้านบนขวามือเลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับยังเหลืออีกนะครับห้าสิบสามล้านที่ผมทำมานะครับในการแนะนำเพื่อนตรงนี้ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ว่าทำครั้งเดียวได้นะต่อไปเมนูที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลนะครับในการถอนเงินนะครับก็คือมี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆในการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับใส่อีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินรางวัลเข้าอีเมลก่อนและเราค่อยเข้าไปเติมเงินในส่วนของอีเมลในการเติมเงินนะครับกรอกเบอร์ Wallet แล้วก็รับเงินได้เลยนะครับในส่วนของอีเมลนะครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับในการถอนเงินนะครับประวัติการซื้อขายตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนไปก็น่าจะหลักหมื่นแล้วนะก็ถอนทีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตั้งแต่ทำมานะครับตั้งแต่แอปเปิดแรกๆเลยนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับวิธีการทำเงินเนี่ยทำอย่างไรนะครับในการทำเงินของแอปนี้นะครับผมก็คือการตอบคำถามนะครับในการตอบคำถามนะครับผมตรงหน้าหลักตัวนี้ที่เป็นตัวเลขเนี่ยก็คือการเก็บคะแนนสองคะแนนโบนัสนะครับผมรับมาก่อนนะครับรอเวลาอีกสิบห้าชั่วโมงถึงจะทำการรับต่อได้ยี่สิบห้าคะแนนสำหรับโครงการสัตว์นะครับเราก็กดเข้ามาจากนั้นเนี่ยโปรดอัปโหลดรูปภาพสัตว์ของคุณนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสัตว์เราก็ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดลงไปแล้วเราจะได้รับยี่สิบห้าคะแนน หนึ่งพัน นะครับจะเป็นการตอบแบบสอบถามนะครับหรือว่าแบบสำรวจนั่นเองเราสามารถกดเข้าไปทำแบบสำรวจแบบสอบถามตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปทำกันได้เลยนะแล้วก็ยี่สิบห้าคะแนนเป็นโครงการขนส่งนะครับก็ให้เราเขียนตรงนี้ว่าคืออะไรนะอันนี้ผมเขียนเป็นรถยนต์แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นรูปรถยนต์นะครับแล้วก็กดส่งไปนะครับจะได้รับยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้เลยนะครับโครงการขนส่งเหมือนกันนะครับให้เราเลือกรูปภาพนะครับผมเลือกเป็นรถบัสนะครับอ่ะกดส่งไปนะยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้เลยนะครับโครงการสัตว์อีกหนึ่งอันนะครับตัวนี้ให้เราเขียนชื่อลงไปเนาะอันนี้เป็นแมวน้ำนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับผมเขียนเป็นแมวน้ำนะครับก็กดส่งไปนะครับรับยี่สิบ สิบห้า คะแนนนะครับ ง่ายๆเลย โครงการสัตว์อีกอันนึงนะครับ อันนี้เขาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกแล้วเราก็กดส่งนะครับ ยี่สิบห้า คะแนน โครงการผลไม้นะครับ นี้ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร มะม่วงนะครับ เราก็เขียนไปนะ เสร็จเรียบร้อยกดส่งนะครับ จะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปทำกันได้เลยนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ทำงานไม่ยากนะครับ ในส่วนของแอปนี้ ใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูนะครับ ส่วนใครที่อยากจะแบ่งปันรหัสโค้ดก็คอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ